มันแบบตกกระจายเลยอะ จริงเหรอหนังเรื่องนั้นมันน่ากลัวจริงๆเลยเหรอ ใช่สิคือแบบตกกระจายจริงๆเลยแบบไม่ไม่ไม่บอกว่าล้อเล่นเลยแหละ ใช่ใช่คือมันแบบเสียวอะ มันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ พี่สองคนพี่หลายคนคะนะเขาคุยอะไรกันอะ จริงเหรอ ใช่ใช่ฉันไม่เคยดูเลยอะเดี๋ยวไว้ฉันกลับไปบ้านเพื่อดูดีกว่า ใช่ใช่เหมือนกัน <laughs> ทิก้าน้องทิก้าคะทำอะไรอยู่เหรอคะ เล่นกับหมาค่ะ เล่นกับโตกี ชื่อแปลกจังเลยนะแต่ก็น่ารักดีนะโตกีโตกี พี่คะ ขอร้องละค่ะอย่าล้อชื่อหมาหนูเลยค่ะ <laughs> เปล่าจ้าชื่อก็น่ารักดีเหมือนกันขอบคุณค่ะ โตกีรับนะวิวเอ้าโดนมือพี่ วิว อู้โตกี อืม นายเก่งสุดๆเลยล่ะ อืมฉันเล่นกับตัวทัฟฟี่ด้วยดีกว่า นี่ไปก่อน นี่ทัฟฟี่ ฉันจะโยนอันนี้นะวิว โยนใกล้ๆก่อน อืม อืมอืม อืม ทำสู้ๆนะทัฟฟี่ นายต้องทำได้ อืมอืมอืม งะ อืมเอ้าทำไมทำไม่ได้ล่ะ อืม เฮ้ยทำยังไงดี พี่นิชา ฮะอะไรเหรอมีเรื่องอะไรปรึกษาพี่พี่รู้ทุกอย่างเลยแหละ พี่คะหนูจะเล่นโยนลูกบอลให้ทัฟฟี่มารับแต่ทัฟฟี่รับไม่ได้ค่ะเขารู้สึกเหมือนแบบ เขาเดินไม่ได้เหมือนเป็นยังไงไม่รู้ค่ะ เอาเหรอเหมือนโตกีช่วงแรกๆเลยค่ะที่ยังทำไม่เป็นยังไม่ไม่เป็นนะคะ เอาเหรอ แล้วที่นี่ก็พื้นแคบซะด้วย มันก็เลยทำไม่ได้เดินไม่ได้เลยอะค่ะ เอาทิก้าพี่รู้ไอเดียแล้วล่ะ นั้นเราไปพักกันแม้ที่พี่ซิกบอกเมื่อวานอะ จริงเหรอคะใช่สิมันมีแบบรับน้ำหนักแล้วน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะ ชั่งกิโลอะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอคะชั่งกิโลอะไรก็ที่ทิก ทัฟฟี่ไปทำไงที่ยืนอยู่บนนั้นน่ะแต่หมาตัวนั้นน่ะมันมัน น้ำหนักเยอะกว่า จริงเหรอคะหนูอยากลองวัดดู ว่ามัน สามกิ โลยังหืมหืมสามเลยเหรอ น่าจะสองอยู่ละมั้ง <laughs> นี่นี่จะไปกันยังเนี่ย ฉันจะได้ไปบ้าง เอ้า เธอฟังฉันที่ฉันพูดกับน้องด้วยเหรอ เอ้า ฉันมีหูนะ ฉันก็ฟังได้สิ <laughs> เล่นมุกอะไร มันไม่ใช่มุกอะเหรอ <laughs> งั้นพวกเราก็รีบไปกันเถอะ โอเค โอเค ถือของกัน นี่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมมองไว้ตรงนี้ก่อน เย้ ไปกันเลยนะ ไอติม พี่ช่วยถือนะคะ ได้ไปเลย สามสองอืมตาน่ารักจังเลยค่ะ ใช่แล้วหนึ่งอ่ะถึงกันแล้วนะ เย้ อ่ะอ่ะมาพาให้ลูกหมาลูกแมวค่ะ มานั่งกันตรงนี้ดีกว่า มันคล้ายๆปิกนิกยังไงไม่รู้ล่ะ เอาใช่สิ แต่มันเป็นปิกนิกแบบ สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย โตกี นั่งกิน โอ้ฉันลืมตังค์ไว้ตรงนี้ งั้นขอซื้อขนมเพิ่มค่ะ นี่ครับ นี่ค่ะ ขอบคุณครับ กี่บาทนะคะ ห้าบาทครับโอ้ถูกจริงๆอุ้ยลูกแมวน้อย น่าต้องการ สงสัยฉันต้องกด เอ ที เอ็ม ชึบเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ห้าบาทเหมือนกันใช่ไหม ห้าบวกห้าก็ได้สิบ งั้นวางเลยนะจ้าลูกแมว มากินกันเลยนะ อ่ะอ่ะฉันนั่งอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน ใช่ใช่ดื่มน้ำน้ำกล้วยไม่หมดเลย น้ำเนี้ยกินมาหลายเดือนแล้วนะเนี่ยยังไม่เคยหมดเลย ก็เธอดื่มนิดนึงแล้วก็พอแล้วไง เอ้า มามามาเล่นกันเลย แล้วพวกเธอจะไม่มาเหรอ เอ้ามาสิมาสิเออ นี่ป้าลมอยากมาเล่นด้วยกันไหม ไม่ฉันอยากจะดูล่ะ ดูแบบสวนอยู่เขียวๆบ้าง ฉันเล่นเกมเยอะแล้ว อืมอืมดีละ ไหนไหนฉันดูหน่อย ได้สิ โอ้ยโตกีน้อยกินให้อร่อยนะ ฉันเจอไม้แถวๆนี้นะ ฉันจำได้นี่ไง ฉันจะเล่นกับโตกีนะ ส่วนทิก้าน่ะ ทิก้าจ๊ะ เล่นกับ ทัฟฟี่นะ ค่ะ โตกี เดี๋ยวพี่พิชาเขาจะทำเองนะ <laughs> ไปรับมาเลยโตกี โอ้ รับได้ไวมาก น่ารักสุดๆเลย ใช่แล้วไหน ฉันขอเล่นกับลูกแมวได้ไหม โอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันอยากเล่นกับลูกแมว เอาเย่งกันอีกละ นะ ทัฟฟี่มานี่ เอ้ยไม่ใช่โตกีมานี่ เข้าไปในโตก้าแล้วอ่ะ ไม่ใช่โตก้าสิตะก้า เล่นมุกอะไรโตก้ากับตะก้าไม่เหมือนกันนะ อ้าวเร็วๆวิว เก่งมากเลย นั้นฉันจะลองฝึกนะ มีที่ฝึกไหมนะ น่าหนูไปถามดีกว่าทัฟฟี่มาตามพี่นะ พี่คะ อะไรเหรอคะ มีแถวฝึกไหมคะ แบบให้ฝึกหมาค่ะ อ๋อมีค่ะแถวนี้นั่นเองค่ะ อาจจะไม่ใช่ที่ฝึกนะคะ อาจจะเป็นที่แข่งแต่ฝึกได้ค่ะทำอะไรได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ ให้มีอะไรสอบถาม สอบถามฉันเลยนะคะ เอิมเธอไม่ได้เป็นเจ้าของ อ๋อให้มันญาติจ้า ญาติกับเจ้าของที่นี่เอาเหรอ ใช่สิเพิ่งจะมารู้อีกเหรอเพื่อนอ๋อเหรอ นั้นหนูขอมาวางไว้ตรงนี้กันแล้วกัน เอ้าน้องทีก้าทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ น้องทีก้าคะ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เล่นค่ะจะมาให้เขาลองมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เอาได้สิเดี๋ยวพี่มาช่วยนะ เพราะว่าพี่นิชาเล่นกับหมาอยู่เนาะ หนูก็เล่นกับหมานะคะ อ๋อใช่สิ นั้นมาจะเทียบกับหมาตัวไหนดีนะ เฮ้ยน่ารักจังเลยหมาของพี่นี่ อ๋อสวัสดีค่ะพี่ มาเล่นด้วยกันไหมคะ เอาได้สิอ่ะ นี่อยากมาเล่นกับทัฟฟี่กันไหม เอิมพี่คะพี่รู้จักทัฟฟี่ได้ยังไงอะคะ อ๋อได้ยินอะอ๋อค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ ฉันน่ะต้องเป็นสองกิโลให้ได้ โอ้ยฉัน ฉัน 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 ฉันสามกิโล ฮ่าวนี่ตัวนี้เบากว่าเหรอ โอ้ย ลืมไปเมื่อวานบอกว่าจะชั่งเอ้ยบอกว่าพรุ่งนี้จะลดน้ำหนักวันนี้เผลอแอบกินขนมเอ้ยไม่ใช่แอบกินอาหารหมาเยอะไปสุดเลยสงสัยต้องลดนิดนึงนะไม่ต้องลดหรอกเนี่ยก็ตัวเบาจะตาย อืม อิจฉาหมาตัวนั้นจังเอ้ยลืมไปนี่ไม่ใช่ตอนหมาอิจฉานี่เออ ฮ่าฮ่า มาเริ่มเล่นกันเลยเธอต้องลองฝึกนะ ฉันจะวางอย่างนี้เธอต้องลองฝึกวางเธอต้องฝึกลองเล่นซิกแซก เริ่มกันเลยอยู่ตรงนั้นแหละเดิน ฉันจะเดินมาตรงนี้มาฉันจะสอนกันนะดึงดึงดึงมา อ๋อลองดำก็ได้นะ เย้ นายทำได้ เล่นอะไรต่อดีนะ ฉันเก็บก่อนฉันเก็บก่อน นี่เริ่มกระโดดข้ามให้ได้นะ หรือวิ่งซิกแซกก่อนก็ได้ทำยังไงก็ได้ขอให้มันแบบออกกำลังกายน่ะฉันจะกระโดดแน่ใจเหรอลองฝึกกระโดดก็ได้ เก่งมากโอ้เก่งมากเลยจ้ะทัฟฟี่สุดยอดฝึกทำอย่างนี้นะ จะได้เก่งเหมือนทัฟเอ้ยอะไรนะโตกีค่ะอ๋อจะได้เก่งเหมือนโตกี เก่งมากเลยนะทัฟฟี่ ทำได้เยี่ยมมากเดี๋ยวฉันน่ะก็จะเอาแบบนี้ไปเก็บคะแนนนะ เอิมฉันยังไม่เข้าโรงเรียนเลยนะใช่ใช่ฉันเป็นคุณครูนะคุณครูทีก้าไงอ๋อ ตอนนี้ก็เก่งแล้วมาลองรับกันเถอะ ลองไปวิ่งรับเลยมันไม่ไกลโอเควิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งสุดยอดตอนนี้ฉันฝึกมันได้แล้วพี่นิชาพี่นิชาดูหนู อะไรเหรอ นี่ค่ะวิว พี่เห็นไหมโอ้ฝึกเก่งมากเลยจ้ะทีนี้นั้นหนูก็สามารถฝึกให้มันทำยังไงก็ได้เหมือนว่ายมือก็ได้แหละถ้าฝึกเป็นนะนะแต่ถ้ามันทำไม่ได้ก็อย่างนี้ก็ได้แหละก็น่ารักดีเหมือนกันขอบคุณค่ะ พี่นิชาตอนนี้หมดเวลายังใครก็ไม่ผ่าฉันเลยเนี่ย หมดเวลาแล้วแหละอ่ะเหรอคะพี่บากแทนเลยนะก็พี่พกนาฬิกามาจ๊ะอ่าค่ะพี่ไปได้แล้ว <laughs> เล่นกับหมาซะสนุกเลย นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะบ๊ายบายกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบายค่ะ แมวน่ารักสุดๆเลยถ้าพี่ซิกมานะเขาได้เจอตัวของน่ารักเนี่ยเขาเคยมาแล้วอ๋อเหรอโอ้ยเพิ่งจะรู้